ก็ดี
ทั้งตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ขอให้คณะครูอาจารย์
ขอให้คณะครูอาจารย์
ได้โปรดยกโทษให้อภัย
ได้โปรดยกโทษให้อภัย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อไม่เป็นบาปติดตัว
เพื่อไม่เป็นบาปติดตัว
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
จะเป็นลูกที่ดี
จะเป็นลูกที่ดี
ของพ่อแม่
ของพ่อแม่
เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคณะครูอาจารย์
เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคณะครูอาจารย์
เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน
เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน
และเป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนา
และเป็นศาสนิกชนที่ดีของศาสนา
ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า ในการศึกษาเล่าเรียน และดำรงชีวิต อยู่ร่วมกับสังคม อย่างมีความสุข ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ปาเจ ราจริยาโหติ คุณุตตรานุสาสกา ข้า ขอประนมน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิกเร เตเต ทินโนเทนะมามิหัง
น้องอั่นอยู่ทางพู้นครับ
ในลำดับต่อไป
ลูกน้องอยู่ทางพู้นครับเดี๋ยวอั่น
ขอเรียนเชิญตัวแทนของคุณครูได้มอบพวงมาลัยเพื่อขอขมาคุณครู
สิเข้าไปหอประชุมอยู่บ่ครับ เออถ้าเข้าไปตั้งใช้บริการมันให้มันอยู่นี่ล่ะ ซะก่อน
ที่เกษียณอายุราชการในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
<laughs>
และหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนแต่ละห้องได้เตรียมตัวนะคะที่เป็นตัวแทน
ครับถ้าบ่เอิ้นก็บ่มาครับ
มอบพวงมาลัยในวันนี้ค่ะ
เอาจั่งซี้บ่ครับ เนาะให้เห็น ครับส่ำนี้ก็เห็นเนาะ อืม อา เป็นตาหัวเหี้ยบ่ อ๋อ ล็อกดีบ่ครับ โอ
มันไม่ดังฮัลโหล
้
ถึงเวลาคราไกลวัยเกษียณ ได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาต้องลาพัก
ครับผม กำลังหาที่แม่น
แต่ใจจักอยู่ใกล้ไม่นายหนีขอจงมีความสุขกายสุขใจ ทั้งห่างไกลโรคภัยพยันตรายชีวิตภายภาคหน้าจงเจริญ สิ่งใดที่ได้ล่วงเกินโปรดให้อภัยส่งใจถึงใจให้กันและกันตลอดไปค่ะ ขอให้ตัวแทนนักเรียนได้เตรียมตัวด้วยนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการคุณครูทั้ง 6 ท่านนะคะที่เกษียณอายุราชการในวันนี้ได้ตรากตรำทำงานทุ่มเทมาตลอดชีวิตเพื่อนักเรียนทุกคน รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นจนนับรุ่นไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณความดีที่ท่านได้สร้างสมให้กับโรงเรียนมาตลอด ช่วงการรับราชการนั้นพวกเราจะตราตรึงความดีของท่านไว้ตลอดไปนะคะ ในลำดับต่อไปขอให้ตัวแทนนักเรียนแต่ละชั้นเรียนได้ออกมามอบพวงมาลัยตามลำดับค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นม.6 เพื่อเป็นการขอขมาคุณครูอาจารย์นะคะ ขณะที่เราอยู่ด้วยกันอาจจะพลาดพลั้งด้วยกายวาจาใจก็ขอให้ท่านรองผู้อำนวยการคุณครูทุกท่านได้ให้อภัยกับลูกๆทุกคนให้ได้พบแต่สิ่งที่ดีงามในชีวิตเรียนเชิญค่ะนักเรียนค่ะ
น้อมเรียงร้อยถ้อยคำนำกล่าวขาน เนื่องในงานการเกษียณ เปลี่ยนสมัย
เอากล้องไว้ข้างใน
มุทิตาจิต พระคุณครู ด้วยดวงใจ
ตั้งไว้เลยเหรอเออ
20 เบิกบาน
กลุ่มต่อไปเชิญค่ะ ทีละ6คนนั่งพับเพียบลงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นั่งพับเพียบลงค่ะ นั่งพับเพียบลงมอบพวงมาลัยแล้วก็กราบลงพร้อมกันนะคะ พับเพียบลงค่ะ
เป็นตาเหี่ยบ่ ผมมานำมื้ออื่น งานนี่แหม เออแต่ว่ารับเด็กน้อยมานครมื้ออื่น
พัฒนา โรงเรียนนั้น ให้น่าอยู
เออโต่ได้มาเป็นครูอยู่นี่ มีความคิดหาเด้อ ประมาณอีก20กว่าปี
เรียงร้อยถ้อยคำ
เออนั่นล่ะมาเป็นเพื่อนร่วมงานครูเด้อ อืม
นำกล่าวขาน เนื่องในงานการเกษียณเปลี่ยนสมัย
ครับ
มุทิตาจิต พระคุณครู ด้วยดวงใจ 22 กันยาใส ใครเบิกบาน พัฒนาโรงเรียนนั้น ให้น่าอยู่ คอยกอบกู้เกียรติดำรง คงสถาน ทุ่มแรงกายแรงใจ มายาวนาน หัวตะพานพึงมีชื่อ เลื่องลือไกล ครูหกท่าน งานพันชิ้น ศิษย์หมื่นแสน ทั่วเขตแดนท่านคือครู ผู้ไสว เปลวเทียนส่องแสงสว่างกระจ่างใจ
ถ้าหลับตัวหยุดนั้นน่ะ
สอนให้ มีความรู้